เมื่อวานนี้วันอังคารนะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือศบคชุดใหญ่มีการเสนอที่จะให้ต่อขยายระยะเวลาการบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นการขยายครั้งที่ หก แล้วนะคะโดยย้ำว่ามีความจำเป็นที่จะต้องบังคับใช้พรกฉุกเฉินสืบเนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านของเรายังคงมีการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรงนั่นเองค่ะโดยคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบในการต่ออายุพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไปอีก หนึ่ง เดือนตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการเน้นย้ำให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือและเตรียมการคลายมาตรการทางธุรกิจให้มากขึ้นซึ่งการต่อพรกฉุกเฉินในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปตามข้อเสนอของศบคชุดใหญ่นะคะเพราะว่าเห็นว่าพรกฉุกเฉินนี้เป็นส่วนสำคัญในการดำเนินมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานการณ์ที่ประเทศเพื่อนบ้านยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครั้งนี้อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปล่ะว่าเป็นการต่ออายุพรกฉุกเฉินเป็นครั้งที่หกแล้วค่ะ